ค่ะพี่เพ็ญสวัสดีค่ะ ก็ จะมา บอกขั้นตอนการปลูกผักสาบนะคะ เมื่อท่านได้รับต้นผักสาบจาก ที่พี่เพ็ญส่งไปให้เนาะก็วิธีง่ายๆเลยค่ะ หลายๆคนถามมาว่าพอได้รับกิ่งพันธุ์แล้วต้องทำยังไง ดูกิ่งพันธุ์พี่เพ็ญจะเป็นแขนงแล้วนะคะ แต่กิ่งยาวแล้ว ก็ขั้นตอนแรกเลยค่ะ ที่ต้นผักสาบไปถึงนะคะ ก็แกะออกจากตะกร้าเหมือนที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะ แกะออกมาแล้วพอพี่เพ็ญจะใส่ตะกร้าไปเนาะ เนี่ยจะเป็นตะกร้าตัวนี้ที่พี่เพ็ญแพ็คไปนะคะ ก็เอาออกจากตะกร้าก็ค่อยๆแกะออกนะคะ แล้วพี่เพ็ญจะพันตัวพลาสติกสีน้ำตาลนี้ไป ก็ใช้กรรไกรเลยค่ะ ใช้กรรไกรตัดเลย ค่อยๆตัดนะคะ ค่อยๆตัดแล้วก็เล็มออกให้หมดค่ะ เฉพาะถุงสีขาวนะคะ ถุงดำที่พี่เพ็ญชำต้นไม้ไม่ต้องนะคะ ตัดเฉพาะขาวแล้วก็สกอตเทป ผ้าเทปสีน้ำตาลที่พันไป ค่อยๆตัดนะคะ อ่า เดี๋ยวเพ็ญทำให้ดูก็ได้ค่ะ ค่อยๆตัดออกนะคะ นะคะ ค่อยๆตัดออกแล้ว อย่าตัดสีดำนะคะ ให้ตัดสีน้ำตาล เอาเฉพาะเทปสีน้ำตาลน้ำตาลกับถุงสีขาวที่ห่อหุ้มนี้ออกนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็การเตรียมหลุมนะคะ อ่า ก็จะขุดสัก สามสิบคูณสามสิบ หรือ ยี่สิบคูณยี่สิบ ก็แล้วแต่เลยค่ะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของ ลูกค้าที่ซื้อไปนะคะ ลัก อ่า ลึกอาจจะเท่าถุงดำของพี่เพนที่พี่เพนให้ไปก็เวลาฝังนะคะ ไม่ต้องไปฝังเยอะนะคะ เวลาฝังก็ฝังเฉพาะรอยถุงดำที่พี่เพนเนี่ยเขาเรียกตรงโคนตรงเนี้ยที่พี่เพนมีถุงดำเดิมเนาะ ฝังแค่นี้ก็พอค่ะ ไม่ต้องไปฝังแบบบางทีตาตรงนี้มันมีโอกาสที่จะเกิดกิ่งออกมาอีกค่ะเนี่ยเห็นไหม ตาเนี้ยเราก็ฝังใต้ตาข้างล่างเลยค่ะ ตามขอบถุงดำที่พี่เพน ดินพี่เพนแค่ไหนก็ฝังแค่นั้นแหละค่ะ ไม่ต้องมากลบโคนเยอะๆนะคะ ฝังก็ เราจะใช้ ถ้าพื้นที่ของใครที่เป็นดินดินที่ราบแล้วก็น้ำท่วม เราก็ต้องพูนโคนเขาหน่อยค่ะทำหลังเต่าให้เขาพูดง่ายๆเนาะ ทำดินโคนโคนให้เขาหน่อย เป็นหลังเต่าให้เขาหน่อยแล้วก็ขุดหลุมจะรองด้วยขี้วัวหรือไม่รอง ก้นหลุมก็ไม่เป็นไรค่ะ อ่ามันไม่จำเป็น ก็เราก็ปลูกเขาให้มันได้สักหนึ่งเดือนก่อนค่ะ อายุเขาสักหนึ่งเดือนพอเราปลูกเนี่ยอย่างกิ่งอย่างเงี้ยสวยไปจากพี่เพนแล้วค่ะเนี่ยแบบเนี้ย รับประกันเลื้อยยาวเลยค่ะ ก็ ปลูกทำโคนสูงๆทำหลังเต่าสูงๆค่ะ แล้วก็ปลูกไปเลย ปลูกแล้วก็ฝังตามที่พี่เพนบอกอย่าฝังลึกเกินไปนะคะฝังตามรอยขอบดินเนี่ยค่ะ ความลึกของเขาก็อยู่ประมาณนี้เอง เนี่ยค่ะ แล้วก็กลบกลบดินไว้แล้วก็หาฟางหาอะไรมาคลุมรดน้ำเขาเลยค่ะ ช่วงที่ปลูก อยากให้ปลูกเป็นช่วงเย็นๆดีกว่าค่ะ เพราะว่าบางทีพืชเขาจะมีโอกาส ฟื้นตัวในช่วงกลางคืน ก่อนที่เขาจะมาเจอแดดในในรุ่งในรุ่งเช้าอีกทีค่ะ พี่เพนจะเลือกปลูกพืชตอนช่วงเย็นๆค่ะ ประมาณสี่โมงเย็นนี้กำลังดีแล้วค่ะ แล้วในตัวรดน้ำให้ชุ่มแล้วก็เช้ามาเขาก็สดชื่นเลยค่ะ เขาก็สามารถสู้แดดได้ อืม แล้วทีนี้พอปลูกไปได้สัก เดือนกว่าๆค่ะ มันตัวนี้มันก็จะยาวไปอีกเนาะ ถ้ามันยังเห็นเถาไม่แตกแขนงนะคะ ตัดเลยค่ะ เลือก กิ่งที่แก่หน่อย ตัดเลยชั่ว ตัดออกเลยค่ะ ทีนี้ เราก็รดน้ำไปเรื่อย เดี๋ยวมันก็แตกเป็นหลายกิ่งหลายแขนงเองค่ะ นั่นแหละค่ะ ง่ายๆเลย แล้วก็รดน้ำดูแล รับประกันสามเดือนถึงสี่เดือนติดดอกแน่นอนค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำก็เหมือนพืชทั่วไปละค่ะ แต่เขาก็ไม่ชอบน้ำชุ่มน้ำอะไรนะคะ ปุ๋ยรองพื้นสักเดือนหนึ่งค่อยใส่ขี้วัว อย่าเพิ่งไปใส่เคมีนะคะ พอสักสามเดือนไปแล้วก็เริ่มใส่สูตรสิบห้าเลยค่ะ ใส่เรื่อยๆ ไม่ต้องไปใส่เยอะก้อนหนึ่งใส่สัก โรยๆ ต้นเขายังเล็กก็โรยๆไปก่อนค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะ ส่วนของพี่เพนพี่เพนจะเน้นพวกขี้วัวเนาะ เพราะพี่เพนทำฟาร์มวัวฟาร์มควายเนาะ พี่เพนจะมีขี้วัวขี้ควายเยอะกันนั่นแหละค่ะ ลูกมันถึงออกมาใหญ่ๆโตๆ แล้วก็การทำค้างให้มันขึ้นก็ง่ายๆเลยค่ะ แล้วแต่เราสะดวก ก่อนหน้านี้พี่เพนก็ใช้ไม้ธรรมดาเลยแหละมาปักปักเขาก็ขึ้นเป็นธรรมดา แต่ข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งถ้าจะเลือกปลูกปลูกพืชประเภทนี้ก็คือผักสาบนะคะ ต้อง สิ่งที่ต้องคิดเลยคือเลือกพื้นที่ที่เราคิดว่าเราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้ว หรือไม่ก็พื้นที่ที่เราจะปลูกแล้วเราจะเก็บเกี่ยวได้ตลอดเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นพืชที่อายุยาวนาน เป็นสิบสิบยี่สิบปีสามสิบปีนู่นแหละค่ะ คือพยายามเลือกพื้นที่ที่เราคิดว่าตรงนี้แหละ เราปลูกตรงนี้แหละไม่ย้ายไปไหนละ นั่นแหละมันจะได้ไม่เสียโอกาสในการขนย้ายไปมาเดี๋ยวก็ขุดไปที่นู่นเดี๋ยวก็ขุดไปที่นี่แล้วแต่บางคนนะคะแล้วจะสะดวกเลยก็มีพี่เพนก็มีวิธีบอกประมาณนี้แหละค่ะ เรื่องการดูแลแล้วก็เรื่องการดูแลหนอนก็ให้ไปหาพวกเอ่ออะไรนะคะ เขาเรียกอะไรมดแดงมาใส่นะคะ ให้เขากินไข่ของผีเสื้อกลางวันแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากมาย เป็นพืชที่ปลูกง่ายค่ะ แล้วก็ดูแลง่าย อ่าส่วนจะปลูกในพื้นที่ยังไงแดดจัดเขาก็ชอบนะคะ แดดรำไรก็ได้ สังเกตดูว่าเขาจะอยู่ในป่าเนี้ย แม้จะชุ่มฉ่ำขนาดไหนเขาก็ออกลูกติดลูกออกผล ก็อันนั้นก็ไม่ต้องห่วงกังวลละขออย่างเดียวน้ำอย่าท่วมนะคะ พื้นที่ที่ปลูก ก็ขอบคุณทุกท่านที่สั่งของพี่เพนไปนะ ก็ฝากเข้าไปดูในเพจ ผักสาบเมืองสุรินทร์ด้วยนะคะ และต้นพันธุ์ที่เวนจัดส่งให้ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ต้นที่มีเขาเรียกอะไร หนวดเดินแล้วมือเขาเรียกมือเริ่มเดินแล้วก็คือพร้อมที่จะเจริญเติบโตนะคะ ตอนนี้ถ้าใครอยากได้ก็สั่งมาได้เลย ก็ฝากเบอร์พี่เพ็ญ ไอ ดี ไลน์พี่เพ็ญไว้นะ อย่างที่เห็นนี่คือเซตละสี่ต้นนะคะ แปดร้อยบาทรวมส่งก็ ไอ ดี ไลน์พี่เพ็ญก็ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง เก้า สอง แล้วก็จะได้ผักสาบสวยๆแบบนี้ไปปลูกนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ